สวัสดีครับช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็มุ่งหลังใหญ่นะครับ พอท่านเดียวนะครับแผ่นเหมือด รอแผ่นอยู่ครับ แผ่นอยู่พุ่นละครับโรงผลิตพุ่นละ นี่ครับตอนนี้ก็มุ่งหลังหน่อยก่อนนะครับ นี่ สร้างมาเหมือดนะครับมื้อนี้ นี่ครับ นี่พี่ปุ้ยก็อะไร
มาสวัสดีครับอาจารย์
เก็บสีนะครับ <laughs> อืมโอ้ถูคักเลยฮะ ถูถูหายยัง นี่ครับ ต้องถูให้เนียบไปด้วยครับนี่เราจัง สีร่องพื้นร่องมานี่ แล้วก็ดีเก็บสีจริงนะครับ ตอนนี้ เอาไปเบิ้งว่า มุ่งหัวใส่แล้วครับตอน นี้ฝั่งหนึ่งก็แล้วแล้วครับหลังหน่อย นี่เรียบร้อยแล้วฝั่งที่สองก็จะขึ้นจักหน่อยแล้วครับ เราก็มาเบิ่งนำกันว่างานเราไปฮอดไสแล้วตอนนี้ อืม ตอนนี้กำลัง ทาบตัดแผ่นอยู่เด้อครับตอนนี้ เชิงชายที่บ่ทันได้ยิงเศษน้อยๆนี่ก็ยิงแล้วเด้อครับเห็นบ่ นี่ โอ้เสียแนวก็บ่ใส่บ่ฮ้อนติครับทั้งเทิง ฮะบ่ฮ้อนติ
ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อน
เด้ นี่ การตัดแผ่นนะครับต้อง
ตัวอย่างครับมาหาเงิน
นี่ต้องเอาเหล็กโค้ง ที่ไปดัดมานะครับนี่เอาวางลงก่อนแล้วก็ขีด ตามเหล็กนี่แล้วก็ตัดจวดไปเลยนะครับ นี่ นี่ละ เบิ่งเพิ่นเบิ่งวิธีการตัดนะครับ ตัดโค้ง นี่นะครับต้องวัด หัวท้าย หัวท้ายซ้ำกันนะครับตอนนี้ นี่ครับ เอา ครับรอเบิ่งครับตัดแล้วแล้วเบิ่งตอนตัดน้ำเนาะ นี่ ขอบทั้งเทิงก็เรียบร้อยแล้วเด้อครับเหลือแผ่นเดียวนี่แหละครับขาดจงโปงอยู่นี่ นี่ครับที่ได้ใส่ขอบขางน้ำเลยครับขอบขางแผ่นได้ใส่ อืม เราก็สิมุงหลังคาหมู่นี้ให้แล้วหมดก่อนก็ได้เราจังมาขอบ กัน อืม นี่ตอนนี้ก็ตัดแล้วแล้วนะครับพร้อมที่ดีขึ้นแล้ว นี่ นี่เราต้องตัดไปนำมัน นี่นะครับจังเหี่ยวขึ้นไปใส่ได้นะครับ เพราะว่ายังรู้บ่คันเราเอาไป ไปวางกันใส่เทิงๆเลยนั่นมันก็เฮ็ดได้กันครับแต่ว่ามันไล่ตัดยากยามนั้น มันไล่ตัดยากเราก็มาเบิ่งไป เดี๋ยว ยิงแล้วผมก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ผมก็สิตั้งกล้องไว้ นี่ครับตอนนี้กำลังสิย้ายเหล็กย้ายหยังมานะครับ เอา ผมก็ดีได้ขึ้นไปเฮ็ดงานแล้ว คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ เดี๋ยวนี้ถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ